กลับเข้าสู่เกมกำแพงซ่านะครับแน่นอนเราได้แชมป์แล้วได้แก่ทีมสีแดงนะครับในรอบนี้กำแพงโบนัส ต้องผ่านไปให้ได้นะครับเพื่อรับเงินรางวัลเพิ่มอีก 10,000 นะครับจาก Nature Gift เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับโดยกำแพงโบนัสในรอบนี้นั้นมีชื่อกำแพงว่ากำแพงต่อให้ถูกขอเชิญ
ค่ะ
lifeguard ครับมอบอุปกรณ์เสริมเลยมานี่เลยครับ รับไปคนละ1ชิ้นครับรับไปคนละ1ชิ้นนะฮะ
ใหญ่กับตัวผมอีกอะ
ในรอบนี้นะครับกำแพงนี้นะครับถ้าผ้าม่านเปิดแล้วให้ดูนะครับว่ารูปทรงเลขาคณิตบนกำแพงนั้นเป็นรูปร่างแบบไหน เราต้องต่อให้ตรงกับรูปบนกำแพงและผ่านไปให้ได้ทั้งคนและกล่องนี้
อันนี้ต้องนอนน้องเชื่อว่าอันนี้ต้องนอน
โอเค
นะครับถ้าผ่านไปได้นะครับ
อยู่ล่าง วางก่อนเลย
10,000 บาทจากเนเจอร์กิฟต์รับไปเลยนะฮะพร้อมไหมสีแดง
พร้อมค่ะ
พร้อม
พร้อมแล้วเชิญที่ Play Area กำแพงโบนัสนี่ต้องมีระบบประสาทระบบสมองที่ดี
ค่ะ
ความสามัคคีด้วยนะครับ
ค่ะ
พร้อมนะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว
จะร้องทำไมเนี่ย
กำแพงซ่า
กำแพงนี้ยากครับ แต่ต้องยอมรับว่าทั้ง 3 คนเกือบทำได้แล้ว จากมุมจอด้านซ้ายครับ เราจะเห็นวิธีการเรียงกล่องที่ถูกต้อง เรียงได้ตามนั้นเลยทีเดียวครับ สังเกตดู แต่ด้วยอาจจะช้าไปหน่อยครับ เลยทำกำแพงของเราหัก ถึงจะไม่ผ่าน แต่ก็ต้องยอมรับว่าทั้งฉลาดและเก่งจริง ๆ ครับทีมนี้
สรุปแล้วนะครับสีแดงนะครับ
เกลียดคนเดียวเลย
ม่วงนะครับไม่ได้เงินโบนัสจากเนเจอร์เกฟ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมนะครับที่มามอบความสนุกสนานในเกมกำแพงซ่านะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผม ครับผมครับ
ขอบพระคุณมากนะครับ และแน่นอนนะครับความสนุกสนานตั้งแต่ต้นรายการจนถึงตอนนี้นะครับเนเจอร์เกฟ และสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับหลายๆท่านที่ชมรายการและบอกว่าทำไมช่องแค่นี้รูแค่นี้ทำไมผ่านไปไม่ได้ อยากจะเล่นในรายการแบบนี้อยากจะมาซ่าอยากจะมาตกน้ำแบบนี้นะครับสมัครกันเข้ามาได้เลยนะครับที่
อยากให้มา
www.holeinthewallthailand.com หรือว่าจะเข้ามาดูความเคลื่อนไหวของรายการเราก่อนได้ทาง facebook.com/holeinthewallthailand นะครับวันนี้เวลาของเกมกำแพงซ่าหมดลงแล้วกลับมาพบพวกเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าเหล่าดาราจะขนเอาความซ่ามาท้าชนกำแพง ที่เราออกแบบไว้แบบนี้ที่นี่ที่เดียว เตรียมรับความสนุกแบบนี้ได้แล้วพบกันครับ